กดสนับสนุนช่องช็อกบอลด้วยการกดสมัคร Membership และ Super Thanks ได้นะครับ หรือง่ายกว่านั้นสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปได้อีกเช่นกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ และไปดูคลิปกันเลย เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช็อกบอลกับเกม Roblox map มันอ่านว่าอะไรวะ Raise Animals หรือเปล่า คือชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกจริงวะ <laughs> นี่ครับ คลิปที่แล้ว มันติดแดงนะครับ ก็เลยต้องปิดเพลง ผมไม่ทราบเลยว่าเพลงของเกมนี้มันติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ คลิปที่แล้วก็ต้องปิดเพลงไปก็จะไม่มีเสียงอยู่หลายช่วงเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าคนดูเกมนี้ไม่เยอะนะครับ จนตอนนี้ถึงตอนที่อัดคลิปนี้อยู่นะครับ ก็แค่ 100 วิว ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใครที่ผ่านไปมาก็ฝากกดไลค์ผมด้วยเนาะนะครับ คลิปนี้เราจะมาลุย จับไดโนเสาร์กันนะครับ จับให้ครบ 8 ตัว นี่ โอเค ไปเลยดีกว่า ไม่อยากเสียเวลา อยากจับไดโนเสาร์สุดๆ โดยเฉพาะสไปโนซอรัสนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยเด้อสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมา อยากทำเกมอื่นลงช่องบ้างไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เกมเกมเดียว map เดียวเนาะ นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวตอน4 ทุ่มกว่าๆเนี่ยมันจะมีอัปเดตนะเกมเนี้ย แต่ตอนแรกอะเวลามันเป็น3 ทุ่มไม่ก็3 ทุ่มครึ่งนี่แหละ อยู่ดีก็เลื่อนนะครับ ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบว่ามาแช่จออยู่ที่ map นี้ด้วยนะครับ ตอนเนี้ย ผมอยู่ที่ map ไอ้ตกปลาน่ะ Fish It อะ ก็โดนป้ายยามา <laughs> แม่งคันเบ็ดแม่งโคตรเท่เลยเกมนั้นน่ะ ตกปลาแม่งก็เท่นะครับ มีอะไรให้ทำโคตรเยอะ แต่ว่า คลิปนี้เอา map นี้ก่อนละกันนะครับ จะเจอจูราสสิกกี่โมง คือ เสียงไม่มีผมใส่เพลงให้เนาะ แต่ว่าเสียงกดกระโดดมันก็ยังมีอยู่นะ ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าช้างตกมันจะมีเสียงไหม เฮ้ย ใช่ปะวะ น่าจะใช่ละมั้ง คือมันดูแปลกตาอยู่ โอเค คิดว่าใช่ นั่นไงไดโนเสาร์มาแล้วครับ เอาตัวอะไรก่อนดี ตัวหน้าก่อนเลย ตัวหน้าก่อนเลย นี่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  เห็นไหมยังมีเสียง โอ้โห โคตรช้า วิ่งช้าจากตัวนี้อะไรดีโลหรือเปล่า วิ่งช้ามากแต่จับเร็ว จับเร็ว จับเร็ว ต่อไปก็สามเขา สามเขา จับเร็วอยู่ จับเร็วอยู่ หรือจะเอาคอยาวดี สามเขาดีกว่า เฮ้ย ตัวข้าง ที่กำลังวิ่งมา จับตัวนี้เลย อันนี้จับเร็ว นี่จับเร็ว นี่ก็จับเร็วครับ ดีได้จับเยอะๆ เฮ้ย นก จับนกก่อน น่าจะได้แค่3ตัวนะครับ เจอรอบแรก ชิวๆชิวๆไม่น่ายากเกมจับสัตว์ คืออยู่ที่ว่าเราจะชนเฉพาะช่องเขาเปล่าแค่นั้นเอง จับอะไม่ยาก เรียบร้อย ตัวนี้อะไรพาราซอหรือเปล่าตัวเนี้ยแผนที่มันชื่อว่าอะไรวะอ่านก็ไม่ออก อ่านก็ไม่ออกแต่ว่าเป็นโลกของไดโนเสาร์สามขาวกันเลย ไตรเซราทอปเอ้ย คาโน่ ใช่คาโน่วะน่าจะใช่แหละ เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนวิ่งเร็วเฮ้ยมี skill ด้วยนะครับ skill คืออะไรไม่รู้ใช่แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหวิ่งชนมันวิ่งเลี้ยวมาทางนี้ไอ้สามขาวฮัลโหลขอจับก่อนดิ คือชนอีกรอบกูแตกเอ้ยวิ่งโคตรเร็ววิ่งโคตรเร็ววิ่งโคตรเร็วเฮ้ยไข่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 อุ้ยเก็บไข่แล้วได้ไข่แล้วได้เพชรด้วย โอ้ยมึงอย่าเพิ่งเลี้ยวขอจับก่อนโอ้โหเดี๋ยวแม่งเอ๋ย วิ่งอย่างไวนะครับคือ skill คือวิ่งเร็วเหรอเอ้ยกดดีไม่ได้หูคีย์บอร์ดไม่ค่อยจะดีด้วย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลี้ยวเลี้ยวก่อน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  เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่อย่า ปุ่มดีติดหน่อย <laughs> ปุ่มดีกดไม่ค่อยติดท่านผู้ชมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มึงก็อย่าเลี้ยวมาทางกูดี จะได้แล้ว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 หน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวอย่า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  เร็วเร็วเร็วโอเค คือเปลี่ยนพาหนะเลยไหมเนี่ย ยังไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนยังไม่ต้องเปลี่ยนอุ้ยใคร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 โอ้โหเก็บทันลูกเดียว คอยาวโอ้โห เดี๋ยวหัวกูไปไหนเนี่ยหัวตัวละครกูไปไหนก่อนขี่คอยาวแล้วหัวตัวละครกูหาย โอ้โหโคตรช้า ท่านผู้ชมผมอยากรู้อ่ะเกมเนี้ยคือถ้าแบบว่าไปไกลๆแล้วมันได้อะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าคือปลายทางของการที่เราแบบ ไปไกลๆอ่ะแล้วมันได้อะไรอ่ะแล้วแบบว่าถ้าเราจับสัตว์หมดแล้วอ่ะ เราจะทำอะไรต่ออ่ะเกมเนี้ย ก็สงสัยอยู่นะตอนเล่นมันก็แบบสนุกดีแหละคือวิ่งจับสัตว์เรื่อยๆ แบบจับสัตว์ที่เรายังไม่มีนะแต่แบบพอได้แล้วแล้วเราทำอะไรต่อ โอ้แต่แบบวิ่งโคตรช้า ฮัลโหลคอยาว กูจะได้สามเข่าไหมเนี่ย มันจะหลุดแมปไปเนี่ยโอเคได้ละ ไป อุ้ยไข่โอ้โหเก็บไม่ทัน ช่างแม่ง เอาสามเขาก่อนโอ้โห แม่งช้าพอกันเลยทรง skill ก็ไม่มี อยากรู้จริงๆเลยว่าแบบว่าไปไกลๆสัก 20,000เนี้ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมันจะได้อะไรมันจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าผมไปถึงหมื่นมันไม่มีอะไรเลย หรือไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้นะได้กี่ตัวแล้ววะเนี่ยน่าจะ5ป่ะวะแม่งท่านผู้ชมกว่าจะเจอโลกไดโนเสาร์คือผมตายไป 2-3 รอบอะเอ้ย ตัวอะไรอะเอ้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยสไปโนกับทีเล็กใช่ปะ น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะขาดสไปโนกับทีเล็กเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ทีเล็กนี่หว่านี่มัน มัน raptor ใช่ป่ะ raptor ป่ะ น่าจะใช่เฮ้ยจับเร็วเร็วอยู่เฮ้ยอันนั้น Carno นี่หว่านี่ Spino Spino เข้าใกล้มันเลย เข้าใกล้มันแต่อย่าชนนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใกล้แล้วเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า เอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนะตัวนี้ Spino ใช่ไหมใช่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 เอา Spino ก่อนครับท่านผู้ชมไม่มี skill เหรอ ไม่มีมี skill คืออะไรอ่ะ อุยแต่เดินอย่างช้าแต่ว่ามันเพิ่ง500 เมตรไง ให้กูจับให้ได้สักทีเถอะ ขอร้อง แม่งไม่ค่อยจะเจอเลย ดีนะเนี้ยเจอที่500 เมตรเนี่ย เร็ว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 มันก็จะมีเสียงร้องของไดโนเสาร์หน่อยเนาะ น่าจะฟินน่าดู เฮ้ยแต่ไม่เจอ T-Rex เลยวะแต่ Spino มันออกยากกว่าทำไมมันออกมา2ตัวเลยวะ แต่ T-Rex ไม่เจอเลยฮัลโหลคือไงคืออะไรก่อน จับโคตรนาน skill คืออะไรวะเนี่ยใกล้ได้ละ ใกล้ได้ละนิดเดียวอย่า นกกระจอกเทศมึงอย่าเดินฉีกเลยเดินฉีกเลย ไปครับผมได้แล้วครับเอ้า ไอ้นั่นมันหายไปพอดีไอ้อะไรวะคาโน่อะ โอ้ยังจบแม่งเอ้ยผมกะระยะโดดพลาดตลอดเลยวะไม่ค่อยจะโดดเท่าไหร่เลย เร็วๆ T-Rex กับ raptor นู่นทั้งงานนู่น Phoenix เราน่าจะทันอยู่ อันนี้เจอที่ช่วง400นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะเลี้ยว จะเลี้ยวจะเลี้ยว มา มาดิมาใกล้มาใกล้อีกมาใกล้อีก <laughs> Phoenix เราไวกว่า นะตัวนั้นก็ได้ไม่อยากโดด ไม่อยากโดดไม่อยากโดดไม่อยากโดด เฮ้ย เฮ้ย มาดิมาดิมาดิตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้โดดเลยกันระยะนี้น่าจะได้อยู่โอเค เหลือ T-Rex แล้วแหละแบบเนี้ย เร็วๆ T-Rex ออกมาอุ้ยแต่มันใกล้จะสุดแล้วจะเหลือแค่ T-Rex ตัวเดียวแล้วฮัลโหล ทำไมโผล่มายากกว่า Spino วะ มายังเนี่ยมาบ้างยัง ยังไม่เจอ T-Rex spawn เลยนะ T-Rex ฮัลโหลโอ้โห ไม่มีเลยนะเนี่ย T-Rex เนี่ยโอเคท่านผู้ชมผมจับทุกตัวครบแล้วสรุปไม่มี T-Rex นะผมเข้าใจผิดเองนะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมอัดคลิปมานานมากนะครับที่อัดนานเพราะว่าหา T-Rex เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันไม่มี T-Rex <laughs> ผมไปหา T-Rex นานมากสรุปไม่มี T-Rex นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาจับพวกตัวใน desert กันนะครับผม8ตัวนะครับแล้วตัว 0% มันจะออกไหมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับไปละบ๊ายบาย